อร่อย อร่อย จริงปะถ้าไม่อร่อยเราต้องบอกไม่อร่อยนะ ถ้าถ้าหลิงชิมแล้วไม่อร่อยหลิงก็บอกว่าไม่อร่อย อ่า ใช่ได้ ขอชิม ขอชิมอีกคำหนึ่ง ดูเขาก่อน โอเคครับ จบ อี พี แล้วนะครับสำหรับวันนี้ โอเค อืม อร่อยเลยจริงเหรออืม อร่อย อืม อร่อย อันนี้คือชีส ลิงไม่ชอบกินชีส มีชีส อืม นี่มัน นี่มันระดับโรงแรมห้าดาว
I need somebody who can love me at my worst.
มา เฮ้ย ยังไม่กิน ไม่ไม่ ตอนแรกคุณได้จุดดีใจแล้วใช่ไหม
It's only you, nobody knew I
ต้องทอดอย่างระวังมากๆนะ เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยเขาจะไหม้ง่าย แต่ยังโอ้ระวังระวังต้องทอดอย่างระวังมากๆนะ เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยเขาจะไหม้ง่าย
ลืมไปว่ามันเป็นไข่ลูกเขย
เอ้าหลิงอ่านผิด แล้วเธอติ๊กยังไงอ่ะ
ติ๊กแบบเหมือนกล่องสุ่มอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา rate สิ่งที่รับไม่ได้ถึงรับได้มากที่สุดของสิ่งที่พี่หมอทำกับคนอื่น ถ้าพี่หมอทำแบบนี้
ถ้าพี่หมอทำ แบบนี้
self hug อันนี้รับได้ค่ะ รับได้ที่สุดคือไม่ต้องไปกอดคนอื่นนะคะ รับได้ที่สุดอยู่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองค่ะ The hug
มีคนกอดแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาเจ็ดก่อนมันต้องมีแย่กว่านี้สิ
ไม่ได้หรอ อันนี้ดูแบบ
คือคุณจะไปกอดอย่างนี้กับใคร
อันนี้ดูเหมือนน้องเอิญเจอเป็นคนทำมากกว่า
คือถ้าพี่หมอไปทำอย่างนี้กับคนอื่นหนูไม่โอเคนะ
อันนี้ดูแบบพี่หมอ โอเค
อ่ะ เอาไปแปด
อ่าฮะยังไงต่อ
แย่มาก Classic hug จะกอดทำไม ไม่มีหมอนข้างกันหรอ ไม่ต้องกอด เอาไปห้าอ่ะ
น้องเอิญก็เป็นคนขี้ห่วงเหมือนกันนะ
The patting ฮะอ่ะอันนี้กอดปลอบคนอื่นอาจจะได้หน่อยอ่ะสองแบบเธอเธอปลอบปลอบคนอื่นอะไรเงี้ยก็ปลอบได้อ่ะ
อ่าฮะ
Catcher hug นี่มันหน้าที่น้องเอิญค่ะ ไม่ใช่หน้าที่คนอื่นนะคะ ไม่ต้องมากระโดดกอดอะไรแถวนี้นะคะ เอาไปเก้าค่ะ Group hug อ่ะอันนี้ group hug ได้ feel เพื่อน อันนี้แบบลาอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
resting head on อืม ไม่โอเค จะไปพิงจะไปซบไหล่ค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> มันไม่ดีสักอย่างเลยแล้วเราไปกสรุปนะคะ พี่หมอต้องกอดน้องเอิญถูกต้องที่สุดนะคะ
โอเค back hug back hug หรอ back hug เอาเอาเป็นหกไหมมันมันมันขี้อ้อนไปหน่อยอะน้องเอิญ แล้วก็ one arm หมอ ก็ก็ ก็ไม่ได้แต่ก็โอเค <laughs> อันนี้เป็นท่ากอดที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ก็คือกอดเอวเฉยๆหรอหรือว่ามันต้องชนกันหรอ
ไม่ใช่ ชนกัน
ใครจะไปกอดอย่างนี้เอิญมันไม่ make sense งั้นอันอันนี้แปดแล้วกันนะ แล้วก็
polite hug
อ่ะอันนี้ดูแบบ
ดู polite ดู
ดู polite ดูได้โอเค
อันหนึ่งอันสองโอเค
สองสองสองมันดูแบบ
พิงหัว
พิงหัว
ผมผมผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ดูเหมือนเธอจะเคยทำ
ไม่ไม่เคยนะคะ
กับพี่ซูชิ
ใช่
ชูชิ เอ้ยอัน นี้ได้
self hug เอออันนี้ได้
อันนี้ได้เราเราจะกอดตัวเองกี่โมงก็เอ๊ะ อันนี้คืออะไรกอดตูเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ cannot น้องเอิญถ้าจะทำแบบ <laughs> ไม่ได้นะ
ทำไมพี่หลิงได้ตลกมากเลย
กู๊ปหรอ
group hug กอดกันหมดก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละเธอ
อนุญาตให้พี่ซูชิอีกคนหนึ่งพี่ซูชิพี่หมอกับน้องเอิญก็รับได้ระดับสาม side hug แต่อันนี้อันนี้จริงๆก็ได้ดูแบบ
Side hug อืม
กับพี่ซูชิได้
สตรโกฮะ
น่าเหมาะเหมาะเลยเหมาะกับเก้าเลยเบอร์เก้าเลยเบอร์เก้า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 เลย
ตลกอ่ะ
เธอพูดกับเราหน่อย
ตอนนี้อองกะหลิงเหมือนลูกที่ทำผิดแล้วไม่กล้าพูดกับแม่อะ
ไข่เป็ดใช่เปล่า
ใช่
อ่าโอเค
ไข่เป็ดไหม
ไข่เป็ดไม่ต้องไข่เป็ดไม่ต้อง
เก่งมากไหนบอกไม่ทำกับข้าวไง อ่า
อุ้ยมันไหม้แล้วพี่หลิงปิดไฟเร็ว
ยังยังไม่ไหม้ค่ะ
โอ้ยพริกร้อน
มัน
เชฟรู้ไหมคะว่ามันเป็นความฝันของหนูกับการที่จะได้ร่อนแป้ง หนูไม่กล้าทอด มันต้องต้องกระเด็นแน่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเองใช่น้องก็เป็นกลัวกลัวน้ำมัน เชฟครับ หนูมีแต่น้ำไม่มีน้ำมันนะ
ถ้าเชฟจะทำแบบเนี้ย เชฟก็จะได้กินไข่ไหม
ขออนุญาตวันนี้เอากำแพงออกได้ไหมคะใช้ของร่วมกันเลยสิ้นเรื่องสิ้นราว
สุดท้ายเชฟก็ต้องเป็นคนกินเองไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ
วันหลังอะปิดให้ถึงพื้นมันจะได้มุดมาไม่ได้
คือเก่งสุดๆเลย
ร้อนใช่ไหม
น้ำมันร้อนค่ะ
แล้วคลุกหัวหอมกับแป้งยัง
ระวังร้อน
หัวหอมกับแป้งคลุกยังลูก ฮัลโหล
เฮ้ยพี่หลิงอะแตกเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าพี่ล้างมือ
อ่ะใช่ไหม
สิงจิตไปเร็ว
ยังยังไม่ไหม้ค่ะ
โอ๊ยเสียร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเอง
เก่งนะมีพริกชี้ฟ้าแห้งมาด้วยใช่ป่ะแน่ใจเปล่าว่าพริกชี้ฟ้าแห้ง
เนี่ยพริกชี้ฟ้าแห้งหนูก็แห้งแล้วครับแห้งให้เลย
เหรอ
ใช่ค่ะเชฟ
หนูมีสปาเกตตี้ด้วยนะคะ
ไม่เอา
อะไร
อะไรใส่เกลือลงไปนิดนึงไหม
เดี๋ยวจะกุ้งจืดจะมีอะไรให้จืดอีกเยอะคอยดูเดี๋ยวนี้
งั้นใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงไหม
จะเปลี่ยนเมนูเลยไหมกุ้งทอดกระเทียมให้ปรุงอยู่อย่างนั้นเขาไม่สูตรให้ปรุงทีหลัง
ชอบกินซอสหอยนางรมเปล่าๆมากเลย
จริงเหรอน้องออม
ฟังนะถ้ากินอะไรเล่นกูรู้แล้วทำไมแม่งส่งเรียนโรงเรียนประจำอ่ะ ถ้าอยู่บ้านลูกยืนกินอย่างเงี้ยอยู่ที่อื่นอยู่นิ่งๆ อ๋อไม่ต้องมาแล้วนะวันหลังอ่ะแต่ระหว่างนี้แกเอากล้วยใส่ไหมน่ารักอีที่ชอบเทมา เดี๋ยวก็หกอีก อ๋อ แข่งก้อนเท่าโลกอ่ะมีจำนวนมากอ๋อ
มีอะไรดีเลย กินช็อกโกแลตไหม อยากได้เขียงจังเราจะเอามาหั่นกล้วยแล้ววางไว้ข้างบนดีไหม
ไม่ต้องจ้า อยู่เฉยๆ
อยู่กับออมอ่ะมันจะเป็นผืนใหญ่พอมันเปลี่ยนคนปุ๊บมันกลายเป็นผืนเล็กได้ด้วยสำหรับพกพา
จริงเหรอไม่จริงนะที่ว่าไม่จริง
ไปพกพา
พ่อมอมก่อย
ซ้ำติด
ซ่อมซ่อมติด
ติดกันไม่เลย
น้องเป็นคนไม่อยู่นิ่งๆจริงๆอ่ะ
พี่ใครถามแต่เราเราถามพี่ใครกับบางสิ่ง
สู่รู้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  สาระนะครับมีสาระตรงนี้
มันเป็นว่าสาระปะ
รู้รู้ดิ
สาระแน่อะ เราถามว่าพี่ถามพี่พอพี่อันนี้มันเหมือนเรื่องพี่
อะไร
จะขอร้องให้เขาสืบสวนดูไหม
แค่นี้แล้วเกินนะแกไม่เร็วเร็วจริง
สาวสาว
กูตุ๋ยแกกูสมองกิ้งตุ๋ย
เป็นอะไรก็ไม่รู้